สารแพทย์นะครับคอยดูแลทุกสุข เพราะฉะนั้น ทุกสุขของท่านเนี่ยนะครับในพื้นที่เนี่ยความยามผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลนะครับ ส่วนท้องถิ่นนั้นท่านอยู่ในระดับจังหวัดนะครับในระดับอำเภอเนี่ยอย่าง ทางอบจหรือเทศบาลตำบลเนี่ยผมจัดประชุมทุกเดือนครับ ในอำเภอจะ รู้ข้อมูลดีกว่ากำนันในตำบลนั้นเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะทางผู้นำนะครับในหมู่บ้านในชุมชนเนี่ยต้องต้องต้องมีข้อมูลดีกว่าและวิธีการแก้นะครับ
หลายๆเรื่องทั้งในเรื่องของการสื่อความหมายในเรื่องของภาษาเป็นเรื่องสำคัญเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก เราจะ ซึ่ง ในเขตอำเภอเมืองนั้นเป็นจุดสุดท้ายนะครับ และเรามีการถ่ายทอดเสียงออกไปด้วยนะครับที่จริงแล้วในส่วนของการเตรียมการ
เร่งด่วนก่อนนะครับ ก็จะได้รับการแก้ไขก่อนท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟัง
ที่เป็นหลักๆนะครับแล้วก็ จะต้องวิ่งในส่วนของงบประมาณที่จะต้องเตรียมการไว้รองรับสำหรับการพัฒนาจังหวัดกระบี่ของเราต่อนะครับนี่เป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพทางภาคเกษตรที่เราได้ดำเนินการไปนะครับในส่วนหนึ่งก็คือในภาคท่องเที่ยวนั้นเป็นส่วนที่สำคัญ